โอเค <coughs> เดี๋ยวเปลี่ยน อันชิบหาย แล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนเดิม ปิดหลอดไว้เหรอ อืม สีอะไรวะ ออกไปแล้ว อ๋อ อืม เอ้ย เงียบ What โหดแพ้เลยกันเลย ผิดกระช่างแม่งฮะ เกือบแล้วเนี่ย คนสคริปต์ คิดว่าสีขาวมันค่าเหรอเผลอๆ หลอกไว้ไปไหนอะปิดไปเหรอปิดเพื่อ ว่าสีขาวแหละค่ะ หายแล้ว เต็มหลังเลย แม่ อืม ไอ้ฟ้าเวียน <laughs> สีฟ้า ใช่สีฟ้า จะรู้กันไหมเนาะ ไม่น่ารู้หรอก ภาพนี้ ไม่สคริปต์อย่างเดียว สิบแพ้ นั่งดูดีกว่าวะ แบบ เรียบร้อย ดูที่จะรอดยังไง ว้าวแล้วเพื่อนเดินแปลกๆที่หาย หลังหักเรียบร้อย ไปเดี๋ยววะ โตลีด ว้าวแล้วแพ้ ฮ่าทีม โคตรดี เดี๋ยวคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย